เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมงามเลยนะครับพบกับผม MAXGAMING นะวันนี้คุณอยู่กับผมในเกม Free Fire นะครับซึ่งมีหลายคนเนี่ยเรียกร้องนะครับอยากให้ผมเล่นมากๆเลยนะครับวันนี้ผมก็จะมาจัดให้สักตาสองตาละกันนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าครับผม ก็ เป็นช่วงเวลาหนึ่งแล้วเนาะที่ผมไม่ได้เล่นเกมแนวเอาตัวรอดนะครับ PUBG Mobile ผมก็เล่นแต่ทีม Deathmatch นะฮะ ส่วน ไอตัวแบบเนี้ย Survival ผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับก็ เดี๋ยววันนี้เราจะมา เล่นใน Free Fire นะครับแล้วเราจะมาดูกันว่าผมจะได้ที่ 1 หรือเปล่านะเพราะว่า นี่เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับในการเล่น Free Fire นะผมโอเค เดี๋ยวผมขอหาที่ลงก่อนนะครับว่าลงตรงไหนดีนะฮะน่าจะลงโรงงานนะเมื่อกี้เสียดายนะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลงตรงนี้ก็ได้ โอเค โอ้โห ล่มกลางอย่างไวเลย โอเค เรียบร้อยครับผมมาถึงพื้นเรียบร้อยละ ขออนุญาตเก็บของนิดนึงนะฮะพอดีผมไม่เคยเล่น แบบนี้เลยนะครับเฮ้ย นี่คือผมเก็บปืนยังวะ โอเค มันจะไม่เหมือน PUBG เนาะ นี่ผมเจอคน เฮ้ยผมเห็นคนเว้ย เรียบร้อยครับแตกหนึ่งสวยไม่สวย จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบครับผม เปิดกล่องไงอ่ะ อ๋อมันมี MP5 นะครับเป็นเครื่องเล่นเสียงนะฮะ โอเค ฟาร์มก่อนเฮ้ย เล่นสกาดีกว่า มันไม่มีกระสุนนะ UMP ก็ได้หวะ โอเคครับผม เดี๋ยวหาของก่อน หมวกก็ไม่มี ถ้าโดนยิงทีนี่หัวแตกเป็นขี้เลยนะฮะ เฮ้ยแต่เรามีเกราะว่ะไม่ต้องกลัวเว้ย ต้องฝึกดูแมปฮะเพราะว่าผมก็ ไม่ค่อยชินกับ PUBG เท่าไหร่นะไม่ค่อยได้เล่นนานละ คือผมไม่เคยเล่นด้วยแหละเกมเนี้ย หมายถึงว่า <laughs> อย่าโทษเลยว่า นั่นไงเรียบร้อยครับแม่งล็อกให้ด้วยสุดยอดเลยครับเล่นง่ายกว่า PUBG อีก เฮ้ยมันดาวปะวะไม่ดาวมันไปแล้วครับ กลายเป็นศพไปแล้วเรียบร้อย ไม่เอาแล้วกัน ไปดีกว่า เข้าวงดีกว่าครับผม เฮ้ยใครมาถอดอะไรทิ้งไว้ตรงนี้เนี่ย ยึดหมดอะโอเค จะได้ที่หนึ่งไหมเนี่ย <laughs> รอชมครับรอชมของนี้ต้องลุ้นฮะติดตาม MAXGAMING ไว้นะครับกด Like กด Share กด Subscribe ด้วยนะฮะ โอเค ตอนนี้ผมยังไม่เจอคนเลยนะฮะ เฮ้ยผมเจอคนผมเจอคนโอ้โหโชคช่วยจริงๆเลย เฮ้ยอะไรวะ เรียบร้อยครับแตกไปอีกหนึ่งฮะ สวยพี่สวยเลยครับสวยน้องสวยก็ได้เฮ้ยตรงนู้นมีคนตรงนู้นมีคน เฮ้ยมันไปแล้วว่ะไม่ได้ฮะเจอคนแล้วเป็นปัญหานะภาระอันใหญ่หลวงของเรานะครับ ต้องรีบวิ่งไปเก็บมันนะฮะ เฮ้ยมันสู้กันอยู่มันสู้กันอยู่ เฮ้ยมีคนหนึ่งตายปะวะ เรียบร้อยครับแตกไปอีกหนึ่งตัวฮะ ศพพี่สวยนะครับ ศพนี้พี่ขอเลยนะฮะ อย่างเทพเลยดูพี่ดิฆ่าไป4ตัวแล้วฮะ เหลือ27นะฮะรวมเราด้วยนะครับก็เหลือ26คนนะฮะ เดี๋ยวผมจัดการให้นะไม่ต้องห่วงนะ ช่วงนี้ร่างกายต้องการปะทะครับผม นะมันคึกคืนคึกคืนนะฮะ รู้สึกชีวิตมันจะดีๆจริงๆเลย เรียบร้อยครับไปอีกหนึ่งฮะสวยพี่สวยเลยครับบอกเลยไอคนเมื่อกี้ที่มันยิงอยู่ไหนวะ แหมทำไมกลายเป็นศพง่ายจังวะ อ๋อของเขาดีฮะของเขาดีปืนเราแรงกว่านะ เดินอยู่แถวๆเนี้ยเดี๋ยวมันก็มีคนตายฮะไม่ต้องห่วงกูนี่แหละ <laughs> โอเค ตอนนี้เราอยู่ในเขตปลอดภัยแล้วนะครับ เอาจุดม้าออกได้ป่าวะโอเคเรียบร้อย เฮ้ยผมเจอคนมันกำลังวิ่งเข้าวงมา เรากระหายมากเลยครับ อีกหนึ่งคนฮะเรียบร้อยครับผมแตกหมดแล้วนะ เฮ้ย แม่มันจะมีคนเหลืออีกเหรอเนี่ย โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในวงแล้วแล้วผมก็เจออีกหนึ่งคนแล้วฮะเป็นศพแน่นอนครับผมบอกเลย MAXGAMING ผู้นี้จะไม่ไว้หน้าใครทั้งนั้นนะฮะโอ้โหมันวิ่งขึ้นไปหาวงเว้ยน่าจะเป็นบอท 100% ฮะ เรียบร้อยครับแตกไปอีกหนึ่งตัวฮะ สวยพี่สวยเลยครับงานนี้ไปแล้วฮะ ศพต่อไปจะเป็นใครนะเราไปดูกันเลยดีกว่าฮะ เฮ้ยตรงนี้มีคน ไม่ได้ฮะต้องเก็บให้หมดครับณจุดนี้นะฮะ นั่นไง นั่นไงครับยืนนิ่งไปเลยครับผม เอ้ยผมเจออีกคนแล้วครับ ผมเจออีกคนแล้วครับผม เกินไปเกินไปล่าเกินไปเกินไป เรียบร้อยครับผมหัวแตกไปดี เหลืออีก6คนครับผมนะจุดนี้เอ้ยผมเจออีกคนนึงแล้ว เจออีกคนแล้วฮะณจุดนี้นะฮะ เฮ้ย อ่ะเรียบร้อยครับผมเหลืออีก3คนนะครับผม อย่าเรียกว่าคนเลยเรียกว่าศพดีกว่าฮะ เหลืออีก3ศพครับผม เราไปรอดูกันเลยดีกว่าครับผม3คนนะครับผม เรียบร้อยครับ จบอีกหนึ่งศพครับ ฝั่งนู้นมีอีกหนึ่งศพครับผม อยู่ไหนวะ เรียบร้อยครับผมหนึ่งศพแหกหน้าไปนะ ไม่ใช่ดิ หน้าแหกไปดี โอ้โห อีกหนึ่งคนครับผม อ่ะเรียบร้อยครับ บูยา ผู้ชนะจงแสดงท่าทางเยาะเย้ยออกมานะครับ แต่ผมไม่มี ท่าทางเยาะเย้ยเลยนะ โอเค ก็ TH MAXGAMING ครับที่ 1 จาก 50 นะครับผม โอเค ไปดูรอบต่อไปกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับทุกคน เดี๋ยวรอบนี้เราจะต้องได้ที่ 1 แน่นอนครับผม ผมบอกเลย เชื่อใจนะครับ จัดให้นะฮะโดนเลยนะครับ เดี๋ยวไปเจอที่พื้นเลยดีกว่าครับผม โอเค ลงถึงพื้นเรียบร้อยแล้วครับณจุดนี้นะครับ เราต้อง ฟาร์มก่อนนะครับ ไม่มีอาวุธเลย โอเค อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บ อือหือโดนยิงไหมเนี่ย อันตรายฮะ ยังไม่มีปืนเลยฮะ ต้องหัดฟาร์มก่อนนะครับ ทุกครั้งที่เราจะวิ่งนะครับ เราก็ต้องเดินมาก่อนนะครับ เราจะไม่ได้วิ่งได้เลยนะฮะ ฉะนั้นเหมือนกันครับ ถ้าเรา อยากเก่งนะครับ เราต้องฟาร์มก่อนนะครับ ใครไม่ฟาร์มนี่เก่งได้นะครับ ผมนับถือเลยนะครับ เลือดกูจะหมดแล้วเนี่ย โอ้โห อะไรเนี่ย มันเพิ่มเลือดยังไงอ่ะ อ๋อ ตรงนี้ นี่ เรียบร้อย โอเคครับ เพิ่มเลือดเรียบร้อย เลือดเต็มแล้วฮะ พร้อมออกล่าแล้วครับ รอบนี้ ที่หนึ่งกำลังมาแน่นอนฮะ เป็นของเราอยู่แล้วนะ ผมรู้สึกชอบมากกว่า PUBG นะ มัน ดูเล่นง่ายกว่านะครับ ส่วนใหญ่จะมีแต่บอทหรือปะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามี 40 คนเอง เฮ้ย เอากดผิด ไม่ขึ้นรถครับ ผมไม่ขึ้น เราจะวิ่งฟาร์มนะครับ แล้วก็ วิ่งฆ่าคนนะครับ แต่รอบนี้ไม่รู้จะชนะเหมือนรอบที่แล้วหรือเปล่านะ ต้องรอดูนะฮะ ของมันไม่แน่ไม่นอนฮะ เรียบร้อยครับผม แตกหนึ่งสวยพี่สวยฮะ เจอหนึ่งฮะ เจอหนึ่ง ของกำลังเข้าได้เข้าเข็มฮะ เดินไปชิงนี่ศพมันก่อนแล้วกันนะฮะ เจอคนไหมเนี่ย เอาอะไรไม่ได้เลยนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวผมเจอหมวกว่ะ เฮ้ย หมวก PUBG เฮ้ยที่เจอคน เดี๋ยวก่อน ไอ้พวกที่มันลองดีกับผมเนี่ย เดี๋ยวผมจัดให้ฮะ ไม่ต้องห่วงฮะ เรานี่วิ่งไปฆ่าเลยครับผม เรียบร้อย เฮ้ย ยิงไม่โดนเลยวะ เรียบร้อยครับ แตกไปหนึ่งนะ ทำไม กูยิงใครไม่ค่อยโดนเลยวะ เดี๋ยวก่อน ขอวิ่งไปฟาร์มของก่อน มันมีอะไรให้ฟาร์มบ้างวะ มีกระสุนไหม I want กระสุน please โอเค มีกระสุนปืนให้เรานะครับ ก็ขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ ชื่ออะไรก็ไม่รู้ตายหาไปศพไปแล้ว ผมเจอแล้วฮะอยู่หลังผมคนหนึ่งฮะตอนนี้ เรียบร้อยครับผมแตกไปอีกหนึ่งตัวนะฮะแต่ว่าโดนยิงรอบนี้ไม่ใช่ขี้ๆนะครับเจ็บเจ็บดิ มีใครไม่เจ็บบ้างอะ แต่ผมไม่ต้องเติมเลือดแล้วกันไม่ต้องปั๊มหรอกไว้งี้แหละ ถ้าจะตายให้มันตายกันไปฮะ เพราะ MAXGAMING เราไม่เคยกลัวใครอยู่แล้วอะ ผมเจอคนแล้วครับณจุดนี้ เรียบร้อยครับแตกไปอีกหนึ่งตัวฮะ งามๆเลยครับศพงามๆเลยอ๋อมันซูมได้อ๋อกูก็เพิ่งรู้เนี่ย เรียบร้อยครับแตกไปอีกหนึ่งตัว สบายๆครับงานนี้ผมบอกเลย เหมือนข้างหลังผมจะมีอีกหนึ่งตัวนะนี่ไงนี่ไงนี่ไงผมเจอละ เอ๊ะมันไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวผมเจอละมันไปนู่นคนหนึ่งฮะ ตายตายตายกูนี่แหละตายโอ้โห เกือบแล้วเกือบแล้ว เริ่มไม่ค่อยปลอดภัยแล้วครับตรงนี้ เริ่มเล่นยากแล้วฮะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ยาก็จะหมด คิดไม่ออกทำอะไรต่อดี เดี๋ยวผมเก็บแถวนี้ก่อนก็ได้แถวนี้คนก็เยอะนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยแตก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  เรียบร้อยครับแตกไปอีกหนึ่งตัวฮะ เดี๋ยวค่อยเก็บมันครับผมขอเคลียร์แถวนี้ให้เรียบร้อยก่อนผมเริ่มไม่มั่นใจแล้ว แต่ตอนนี้ผมกำลังวิ่งเข้าเขตปลอดภัยนะครับซึ่งผมก็เจออีกหนึ่งคนนะครับเรียบร้อยครับแตกไปอีกหนึ่งคนฮะ แล้วก็แตกไปอีกหนึ่งคนครับผมณจุดนี้นะครับ2ตัวเก็บเรียบนะครับสวยน้องสวยนะฮะโอเคเหลือ9คนครับผมณจุดนี้นะฮะ เราดูกันต่อเลยนะว่าชะตากรรมของ MAXGAMING จะเป็นอย่างไรนะครับก็เมื่อกี้มันเป็นรอยเลือดว่ะอะไรวะเนี่ย แน่ๆผมเจออีกคนละแม่งอยู่บนนู้นนะฮะเดี๋ยวผมวิ่งไปเก็บแม่งเลยหมั่นไส้มานานละ เจ็บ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  อุ๊เรียบร้อยครับแตกไปอีกหนึ่งสวยพี่สวยฮะ ขอดำเลือดก่อนไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวมันจะตายเอานะฮะอุ้ยผมเจออีกหนึ่งคนผมเจออีกหนึ่งคน ยังไงเสื้อแดงวิ่งมาเลยครับผมณจุดนี้ เรียบร้อยครับแตกไปอีกหนึ่งฮะ เรียบร้อยครับแตกไปอีกหนึ่งฮะ งงตั้งงานวิ่งยิงเฮียอะไรของกูวะ ผมเจออีกหนึ่งคนนะอยู่แถวนี้นะครับมากำลังดัมกันอยู่ฮะ เรียบร้อยครับแตกไปอีกหนึ่งฮะ เรียบร้อยครับอีกหนึ่งครับเรียบร้อยครับอีกสองครับอีกสามครับจัดไปครับเสียงดีเลย เหลืออีกสองตัวครับผมณจุดนี้นะฮะ เรียบร้อย เรียบร้อยครับเรียบร้อยแตกดิแตกดิเออสวยนั่นไงที่หนึ่งมาอีกแล้วครับบูย่า ตบมือสิครับรอที่อะไรกันนะ สุดยอดไปเลยครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้กับ MAXGAMING ในการทำคลิปครั้งหน้านะสำหรับวันนี้ ก็ต้องลาไปเท่านี้ก่อนละกันนะครับไปแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ